สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามป้าพรพี่น้องป้าพรฝัน ว่าน้องเขยที่ตายแล้วมาบอกเลขสองคู่พี่น้อง แต่มันบังเอิญหรือมันเป็นเรื่องแปลกกับจักพี่น้อง ก่อนตายน้องเขยเพิ่นบอกเลข สองตัวหางเดียวกับแม่บ้านพี่น้องแล้วป้าพรก็ยังมาฝันอีกพี่น้องเพิ่นมั่นใจว่างวดนี้ต้องมาคักๆพี่น้อง เดี๋ยวผีก็มาบอกบนบอกลางพร้อมพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเอาเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พบพ่อแมงดาคือเก่าพี่น้องยังคือเห็นหน้าแมงดาบ่อยแท้บางคนบอกบ่มีบางถ่ายคลิปบ่มีพี่น้องบางถ่ายคลิปก็นี่แต่ว่าส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยให้ความร่วมมือแม่น้องดาพี่น้อง ส่วนมากอันหาเป็นป้าๆลุงๆเพิ่นก็สิอายกล้องพี่น้องเพิ่นก็สิให้ตัวเลขอย่างอย่างคือป้าพรนี่พี่น้องอย่างคือป้าพรนี่ ป้าพรเนี่ยก็เป็น เขาเรียกหยังเป็นอัน เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ ญาติแม่แม่น้องดากับกับแม่ของแม่น้องดานะพี่น้องแม่น้องดาเอิ้นเพิ่นว่าป้านะพี่น้อง อัน พอพอพอของอัน เขาเรียกหยังพี่น้อง ป้าพรไปเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันเขาเรียกหยังพี่น้องเพิ่นฝัน แล้วเพิ่นก็มาเล่าให้สู่ให้เอื้อน้องฟังพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่บ่สะดวกออกกล้องนะพี่น้องเพิ่นก็เลยให้แม่น้องดาเอาแต่ตัวเลขมาพี่น้องเพิ่นน่ะถ่ายทอดความฝันให้แม่น้องดาให้มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเพราะเลขมันบ่ได้หลายหางพี่น้องเลขมันมีสองคู่พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่อยากให้เลื่อนผ่านนะพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าเผื่อมันเป็นอิหยังพี่น้อง โชคเป็นลาภของเฮาเนาะพี่น้องเนาะของ เอฟ ซี ทุกๆคนวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดพี่น้อง อ่านี่เฮาสิมาเว้าพี่น้องป้าพรเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องพี่น้องแมงดาก็เลยได้เอาตัวเลขของเพิ่นเนี่ย มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีหนึ่งพี่น้อง อันนี้เลขบ่แม่นเลขของแม่น้องดาเด้อ เอฟ ซี จะว่าน้อยโอ้แม่น้องดาฝันอีกแล้วฝันทั้งวี่ทั้งวันบ่แม่นพี่น้องอันนี้เป็นของความฝันของป้าพร ป้าพรพี่น้องเพิ่นฝัน เพิ่นฝัน อัน เพิ่นนั้น เพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่า อันคนที่เขาเรียกหยังพี่น้องเขาเรียกหยังพี่น้องอัน น้องเขยของแกน่ะเสียพี่น้องเสียแบบว่า พี่น้อง เขาเรียกเสียหยังเสียกะทันหันพี่น้องนอนไหลตายนะพี่น้องนอนไหลตาย แต่ก่อนจะตายนี่เพิ่นได้บอกเลขกับเมียเพิ่นไว้พี่น้องเพิ่นในความอันนี้ในพี่น้องอันนี้เรื่องจริงคือคนที่เพิ่นมาบอกเลขนี่เพิ่นได้ตายไปแล้วพี่น้องเพิ่นนอนไหลตาย แต่ว่ามันบังเอิญตรงที่แบบนี้พี่น้องมันน่าสนใจมันมันพีคตรงนี้พี่น้อง ก็คือ เลขที่ป้าพร เพิ่นฝันไปตรงกับเลข ที่ เพิ่นบอกเลขก่อนตายพี่น้อง บอกเลขก่อนตายมีตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แต่ แต่ว่าพรฝัน มีสองมีสองคู่นะพี่น้องอ่ะพี่น้องเริ่มต้นนะพี่น้องเนาะ ป้าพรนี่ฝัน ฝันว่า น้องเขยของป้าพรนี่ นอนที่นอนไหลตายพี่น้อง มาเข้าฝันว่า เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอิ้นยายพรว่าป้านะพี่น้องป้าป้าซื้อเลขในเด้อ ศูนย์สาม กับห้าศูนย์พี่น้องห้าศูนย์กับศูนย์สามเนี่ยศูนย์สามเน้นล่างเพิ่นบอกล่างบอกบนพร้อมพี่น้อง ศูนย์สาม เน้นล่าง ห้าศูนย์เน้นบนพวกพี่น้องเพิ่นบอกแบบนี้พี่น้องแต่พอป้าพรตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เลยเล่าให้ญาติๆพี่น้องฟังเบิดพี่น้อง แล้วทีนี้พี่น้องมันบังเอิญตรงกันแล้วพี่น้องบ่บ่รู้บังเอิญหรือมันหรือเพิ่นจงใจพี่น้อง เพิ่นบอกเลขเมียเพิ่น ก่อนตายพี่น้องคือเพิ่นบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยพี่น้องนอนไหลตายเลยพี่น้อง ตายแบบว่าสบายพี่น้องเอายังไงพูดภาษาสบายว่าตายไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนอนไปเลยพี่น้องก่อนจะตายนี่ แฟนของอันคนที่เพิ่นตายพี่น้อง เพิ่นได้ เว้าสู่ภรรยาเพิ่นฟังแม่บ้านเพิ่นนะพี่น้องว่า ข้อยน่ะมักเลข ห้าศูนย์ข้อยมักมักเลขห้าศูนย์คำข้อยยังบ่ทันตายหรือข้อยตายให้เจ้าซื้อให้เด้อห้าศูนย์พี่น้องเพิ่นเว้าอยู่มื้อสองมื้อพี่น้องแล้วเพิ่นก็ตกมากลางคืนพี่น้องเพิ่นก็นอนไหลไหลตายเลยพี่น้องบัดนี้ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องป้าพรเพิ่นก็มาฝัน มาฝันแล้วเลขตัวเดียวกันแต่ป้าพรฝันมีสองคู่ ตรงป้าพรฝันนี่เป็นมีศูนย์สาม ห้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกเลขก่อนตายพี่น้องเป็นเลขห้าศูนย์พี่น้องเนาะเข้าใจง่ายๆป้าพี่น้อง คือมางามแต่เนาะลูกสาวข่อยไอเอฟสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
ทำไมปากสวยจังเลยอ่ะ
มันทาลิสติ จะไปอาสกุ
<laughs> อันนี้ไปอาชโกะโอ้โหพี่น้องสวยไหมคะ
อืมจะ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 
สวย
ใช้ชุดละ
ว้าหนาพี่น้องสาวสวย <laughs> เอ้าพี่น้องสรุปตัวเลขพี่น้องเอ้า
อืมอืมอืม
อืมคนหยอกแม่พี่น้องเอ้ย สรุปตัวเลขของป้าพรนะคะ
เออว่า
ตัวเลขนะคะตัวเลขของป้าพรป้าพรเพิ่นฝันเห็นน้องเขยเพิ่นพี่น้องน้องเขยเพิ่นน่ะได้ ได้ตายไปประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่น้องเพิ่นฝันว่าน้องเขยมาบอกเลขศูนย์สามเน้นล่างห้าศูนย์เน้นบนพี่น้องแต่ว่าเลขตรงนี้มันแปลกตรงที่ว่าพี่น้อง ก่อนที่เพิ่นจะตายพี่น้องเพิ่นได้บอกเลขแม่บ้านเพิ่นพี่น้องน้องเขยเพิ่นนั่นก่อนสิตายได้บอกเลขแม่บ้านเพิ่นห้าศูนย์ตัวเดียวพี่น้องเพิ่นบอกว่าเฒ่าเอ้ยถ้าข่อยยังบ่ทันตายหรือข่อยตายแล้วข่อยมักมักเลขห้าศูนย์นี่ข่อยมักคักมักแน่พี่น้อง ข่อยมักคักมักแน่พี่น้องเพิ่นว่าคำข่อยตายหรือข่อยบ่ตายข่อยก็สิซื้อห้าศูนย์พี่น้องเพิ่นบอกประมาณมื้อสองมื้อพี่น้องเพิ่นก็นอนไหลตายเลยพี่น้องส่วนอายุของเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวไอ้ซีก็จะว่าโอ้แล้วอายุคนตายแล้วแม่น้องดาอายุของเพิ่นแม่นเจ็ดสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นญาติของญาติทางแม่น้องดาแหละพี่น้องแต่เพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านนึงพี่น้องเพิ่นได้เสียชีวิตแบบนอนไหลตายไปเลยพี่น้องก่อนตายบอกเลขภรรยาห้าศูนย์และป้าพี่น้องป้าเพิ่นมาฝันอีกป้าพรมาฝันว่า คนที่ใต้พี่น้องน้องเคยมาบอกเลขศูนย์สามเน้นล่างห้าศูนย์เน้นบนพี่น้อง แต่หนึ่งในนี้เพิ่นเน้นห้าศูนย์พี่น้องเพิ่นซื้อห้าศูนย์บักหลายพี่น้องส่วนอายุเพิ่นก็เจ็ดหกพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้อง เป็นแค่แนวทางพี่น้องส่วนป้าพรเพิ่นฝันเพิ่นก็ได้เล่าให้กับแม่น้องดาแค่นี้พี่น้องเพิ่นตัวของเพิ่นเพิ่นบ่กล้าออกกล้องพี่น้องเพิ่นบอกเอาตัวเลขไปแล้วให้แม่น้องดา ให้เพิ่นถ่ายทอดให้แม่น้องดาแม่น้องดาก็มาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีหนึ่งพี่น้องแต่แน่ๆแม่น้องดาก็อยากให้เพิ่นออกกล้องพี่น้องแต่เพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันพี่น้อง เอาเอาแต่ตัวเลขก็ได้พี่น้องศูนย์สามเน้นล่างห้าศูนย์เน้นบนนะคะอายุคนตายเจ็ดสิบหกปีนะคะ
มันบวชชี
แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่สิบหกกันยายนหกแปดพี่น้องบ่แน่อาจจะเป็น ศูนย์สามอาจจะเป็น ล่างคือเพิ่นว่าพี่น้องห้าศูนย์อาจจะเป็นบนพี่น้องแต่แน่ๆเพิ่นเน้นห้าศูนย์หลายเลยพี่น้องเด้อเอาก็ขอบคุณป้าพรในหลายที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับป้าพรนะคะ
แม่น่าดูท้าย ที่ที่ที่เกลืออาหาร
พี่น้องบรรยากาศ
แม่จ๋า
จ้ามืดครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
ที่เกลือ แม่ที่เกลืออาหารปลามันจะล้มอยู่แล้วอะ
เออมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
เอามึงลงให้มึงลงไปหาเพื่อนมึงเหรอ
คนนั้นมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้มืดจริงด้วยนะ เอาฝนเดี๋ยวฝนตกแล้ว
พี่น้องน้ำถูน้องจากสูงๆพี่น้องกลายเป็นต่ำพี่น้องน้ำท่วมไปถึงพี่น้อง โอ้
อีนี่ก็ไปหนังรูลีเลยเออ
โอ้น้องบรรยากาศมึงดูพี่น้องเอ้ยฝนสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แม่จ๋ารับใจแม่จ๋า
ขึ้นมาอีกแล้ว จ๋า
ที่เกลืออาหารบามันมันมันแกว่งไปแกว่งมาน่ะ
เออเกลงไปเกลงมาเพราะ
มันมันเอียงมันเอียงอ่ะ
เออน้ำมันเยอะไงลูกน้ำเยอะมันเลยทำเป็นอย่างนั้น
ฝนตกหนักละมั้งทำไมฝนตกหนักทุกวันเลยอะ
อืมฝนตกทุกวันเลยอันนี้ค่ะก็มีแดดหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่า แดดครึ่งหนึ่งครึ้มครึ่งหนึ่งพี่น้อง
โย่โอ้เริ่มใหญ่กว่าเพื่อนโชคอันนี้มันเริ่มใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนหอ